ตาย ตี โอ้โห ตายแล้ว ไม่น่าเลย อืมโดนแค่นี้เหรือไง นี่นี่นี่แค่เนี้ย เออเนี่ยเนี่ยนี่ นี่ โอ้โห นี่ เราจะเล่นแบบยาวๆไปเลย เพราะว่า เราจะได้ไปลง YouTube ได้ง่ายมาก ไป เข้าไปเลย วิดีโอนี้อาจจะไม่ได้ยาวโดยตรงนะ แต่ยาวสั้นๆหน่อย เพราะว่า บางครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ ขนาดนี้ เออเออเอออุ้ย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 ดูยากมาก ดูยากมาก นี่นี่นี่ ไประวังรถด้วย ระวังรถด้วย ระวังรถด้วย โอ้โห ฉันอยากจะโดนชนเหลือเกิน ไม่อ่ะ ฉันอยากจะชนไอ้เจ้าอีเด็ก หญิงคนนี้มาก อย่ามาชนฉันก็พอแล้วเข้าในเมืองกันเลยครับท่านผู้ชม เข้าไปในเมืองกันเลย ตึ๊ด โอ้ยระวังด้วย ไอ้ของพวกนี้อันตราย อันตรายถึงชีวิต โอ้โหย ระวังหน่อย อืม หูย หูยหูย น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก คือมันน่ากลัว เนี่ย น่ากลัวอะ ดำเนินการต่อไปเลย โอ้โหยว่าแล้วทำไมเป็นแบบนี้ อืม นะ Hey you ไปดำเนินการต่อ อืม เมื่อกี้ก็ผิดผิดพลาดไปนิดเดียว อืม ผิดพลาดมาก เออ โอ้โหดีผิดพลาดเลยเนี่ยเรา คือมันดำเนินการต่อไม่ได้อะท่านผู้ชม ดำเนินการต่อไม่ได้ ไป ขึ้นเครื่องบิน นี่ โอ้ย เอาอีกแล้ว ทำไมนะ ทำไมนะ เวลาคนไปเล่นตรงนี้คุณระวังหินด้วย เพราะว่าหินอันนี้มันใหญ่มาก หินมันใหญ่มาก จริงๆ หินมันใหญ่ แล้วคุณต้องระวังหินพวกนี้มันไม่ใช่เป็นมันก็ไม่เป็นต่อมิตรต่อคนเราเลย นี่ เข้ามาถึงแล้ว มาแล้ว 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 มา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 ถึง มาถึงนี่ มาถึงนี่ มาถึงขนาดนี้ อยากโดนมันรถชนจังวะ เออ เออ น่ารถชนจังวะ อะ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ